เอ้ย
เอ้ย
ดำดง
ดำดงดำดง
ฟุตโอ้เยี่ยมครับ
เอาโชว์บนโต๊ะหน่อย
สวยครับ อืม เยี่ยมครับ ฟึ้ง
นี่เขาไม่แคร์เลยนะว่า
โอ้โหสุดยอดครับ
มันมีรูตรงไหน มีแม่น แม่นเป็นต่อโอ้โหเฮ้ย
นี่ไง กินติว บานเลย
โอ้
แก้ม
อืมนิดเดียวครับ อืม
เอ้ยคุณจะเอาให้ลงจริงเหรอเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายนะ
ลงได้พี่ ผมเคยแทงช็อต
หยุดโอ้สวยครับ
ไม่บางทีสมัยผมแทงลูกนี้บางทีลูกนี้ไม่มีรูไง
ครับ
ไม่รู้จะไปยังไงคนโลกไม่ได้แล้วนะนี่คือทางออก
ใส่ยึดไปอีกฝั่งเลยนะ
ใช้ยึดด้วยใช่
สวยครับ
คนบางทีคนมัน บางทีอาจจะคิดไม่ถึงไงแต่ถ้ามีคิวที่ดีอย่างเงี้ยช่วยได้แล้ว
ครับ ครับ
ก็อยู่ที่สติของลูกแล้วก็โต๊ะด้วยใช่ไหม
สองอันนั้นไอ้อันนี้ โอ้โห
โอ้ เยี่ยมครับ
ด้านซ้าย
เฮ้ย
เยี่ยมครับ
ยึดกีบนะ
โอ้ ยึด เยี่ยม อืมสวยครับ
ยึดกลับ กีบยึดกลับนะ
โอ้เยี่ยม